ครับ สำหรับเช้านี้นะครับผมก็จะ มาทดลองถอนนะครับรายได้นะครับเป็นรอบที่สามแล้วตอนนี้นะครับ เมื่อมีเรามีรายได้เข้ามาเราก็สามารถถอนได้ตลอดเวลานะครับแต่ทุกครั้งที่เราถอนนะครับรายได้ นะครับ เราจะมีค่าธรรมเนียมนะครับห้า ยู เอส ดอลลาร์ นะครับอย่างตรงนี้นะครับรายได้ทั้งหมดนะครับที่ผมได้มาแล้วนะครับ สองพันเก้าร้อยสิบจุดหกสาม ยู เอส ดี ที นะครับยอดที่ผมสามารถถอนได้วันนี้นะครับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้าจุดสี่สี่ ยู เอส ดี ที นะครับก็นะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการถอนเลยนะครับ เมนูบนซ้ายนะครับสามขีดนะครับบนซ้ายตรงนี้ นะครับบนซ้าย นะครับก็คลิกเข้าไป นะครับแล้วก็เลือกที่ earning นะครับเป็นรูปกระเป๋าเห็นไหมครับ เป็นรูปกระเป๋าก็คือ เงินรายได้ของเรานั่นเองไม่ว่าจะมาจากช่องทางไหนมันจะมารวมกันอยู่ตรงนี้นะครับจากค่าแนะนำนะครับจากค่าจับคู่จ่ายนะครับจากพูอะไรต่างๆนะครับจะอยู่ตรงนี้ นะครับผมก็จะกดเข้าไป เข้าไปนะครับ มาหน้านี้นะครับมันก็จะ บอกว่า รายได้ทั้งหมดนะครับที่ผมได้นะครับจากแพลตฟอร์ม Mavie สองพันเก้าร้อยสิบจุดหกสาม นะครับ วันนี้ผมสามารถถอนได้นะครับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้าจุดสี่สี่ นอกนั้นคือผมถอนไปแล้วนะครับถอนไปแล้ว นะครับ อ่ามันก็จะบอกรายได้ว่ามีรายได้มาจากตรงไหนบ้างนะครับจากทั้งรายได้แนะนำนะครับรายได้จับคู่จ่ายนะครับ cashback โบนัสอยู่ตรงนี้นะครับที่ว่าในระยะเวลาหนึ่งเดือนเราสามารถแนะนำได้ห้าคนนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็รายได้จากผู้อื่นๆซึ่งผมยังไม่ได้นะครับจาก ผู้ตำแหน่งเอ่ยจากผู้ นักสปอนเซอร์นะครับแนะนำนะครับในหนึ่งเดือนนะครับ ตรงนี้ที่เราได้กันทุกคนนะครับไม่ว่าจะแพ็กเกจหนึ่งร้อยหรือแพ็กเกจ สามแสน จะได้ข้อนี้นะครับในทุกๆหนึ่งเดือน นะครับมากน้อยก็แล้วแต่แพ็กเกจของเราจะอยู่ตรงนี้ นะครับแล้วข้อสุดท้ายก็คือ reward นะครับซึ่งผมยังไม่ได้ขึ้นถึงตำแหน่งนะครับ Sapphire นะตรงนี้ตำแหน่ง Sapphire ขึ้นไปถึงจะได้ อ่ะโอเคทีนี้ ผมก็จะ withdraw เลยนะครับปุ่มข้างล่างสุดเลยนะครับคำว่า withdraw นะครับผมก็จะกดเข้าไป ทีนี้ก็ใส่จำนวนนะครับอ่า ใส่จำนวนว่าเราจะถอนเท่าไหร่เราไม่ถอนหมดก็ได้นะครับถอนเท่าที่เราจะใช้ นะครับก็ได้นะครับ ยอดที่เราถอนได้เขาจะบอกอยู่ตรงนี้นะบอกอยู่ตรงนี้ นะครับเราสามารถถอนได้ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้าจุดสี่สี่ นะครับผมก็จะ ถอนจำนวน หนึ่ง สอง สอง ห้าอ่ะเหลือสี่สี่ไว้นะครับเป็นขวัญถุงนะครับ อ่าโอเคตรงนี้ ทีนี้ นะตรงนี้ก็จะบอกใช่ไหมครับว่า มีค่าธรรมเนียม นะครับห้า ยู เอส ดอลลาร์ นะครับ ทีนี้ก็จะเลือก chain นะครับ เลือก chain นะครับ แนะนำว่าให้เลือก chain บี อี พี ยี่สิบ หรือ chain ของ Binance นะครับ ก็คือ chain ข้างบนเนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ยครับ มันจะมีให้เลือกสอง chain นะครับ ไป chain ของอ่า Binance Smart Chain ก็ได้ หรือว่า Ton Network ก็ได้นะครับ ที อาร์ ซี ยี่สิบ ตรงนี้ก็ได้ แต่ค่าธรรมเนียมนะครับของ บี อี พี ยี่สิบ จะถูกกว่านะครับ เราเลือก chain อะไร นะครับ กระเป๋าปลายทางต้องเลือก chain อันนั้นให้มันตรงกัน เพราะฉะนั้นถ้าไม่ตรงกันนะครับ เงินเราอาจจะหายได้นะครับ โอเค ผมก็เลือก ปั๊บ บี อี พี ยี่สิบ เสร็จแล้วตรงนี้ เป็นเลขกระเป๋าที่เราจะถอนเงินนะครับ เราจะถอนไป ไปที่ กระเป๋าไหนก็ได้นะครับ Bitkub นะครับ Satang Pro นะครับ Binance นะครับ ทุกกระเป๋าเลยบนโลกนี้ นะครับ ที่ เราสามารถที่จะโอน ยู เอส ดี ที เข้าไปได้นะครับ ก็ทุกกระเป๋านะครับ ทุกกระเป๋านะครับ มีเหรียญ ยู เอส ดี ที อยู่แล้ว แต่ว่าเราจะโอนไปเพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นเงินบาทก็ต้องโอนไปนะครับ กระเป๋าของไทยนะครับ ก็ตอนนี้ก็มี Bitkub แล้วก็ Satang Pro นะครับ สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ไม่จำเป็นว่าต้องโอนไปกระเป๋าเรา เราโอนไปกระเป๋า ของใครก็ได้นะครับ ก็มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ change ตรงนี้ได้ นะครับ โอเค เมื่อเลือก chain แล้วเมื่อใส่จำนวนเงินที่จะชอบถอนแล้วนะครับ ผมก็กด withdraw นะครับ ข้างล่าง โอเคนะครับ มาตรงนี้เขาก็จะให้อ่านนะ ให้อ่านว่าโอเค คุณถอนเป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับ ถอนไปที่ chain ไหนนะครับ เลขกระเป๋าถูกต้องไหมนะครับ เลขตัวหน้า สามตัวหน้า สามตัวท้าย นะครับ แล้วก็ห้า ยู เอส ดอลลาร์เป็นค่าธรรมเนียมนะครับ เห็นไหมครับ พออ่านเสร็จแล้วคุณ recheck เสร็จแล้วคุณก็กด ถูกตรงนี้ นะครับ กดแล้วก็ withdraw นะครับ เนี้ย มันก็จะให้ใส่ ครับ โอเค มันจะมาหน้านี้นะครับมันจะมาหน้านี้เมื่อกี้นะครับคลิกนะครับ ย้อนกลับไปนะครับ มาหน้านี้นะครับ เพื่อที่จะให้เราใส่ รหัสนะครับ รักษาความปลอดภัยสองชั้นนะครับ ทั้งเราต้องไปเรารหัสนี้มาจากทั้งอีเมล แล้วก็ทั้งจาก two factor นะครับ หมายความว่าวันนี้นะครับ เงินของเรานะครับปลอดภัยนะครับ อยู่ในนะครับ account ของเรานะครับ เพราะว่าถ้าจะมีใครที่จะมาถอนเงินของเราได้นะครับ ต้องมีทั้ง รหัสนะครับที่ส่งไปที่อีเมล ทั้งมีต้องใส่ทั้งรหัส ที่อยู่ในนะครับเบอร์มือถือของเรา นะครับ ซึ่งรหัสจะเปลี่ยนไปนะครับ ระยะเวลา สามสิบ วินาทีนะครับ รหัสจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เพราะนั้น ไม่สามารถที่จะมีใครมาถอนเงินเราออกไม่ได้นะครับ ผมก็จะไปใส่ นะครับ ผมก็จะไปเอารหัสนะครับ มาใส่นะครับ อ่าลืมนะครับ ลืมเราต้องกดตรงนี้ก่อนนะครับ กดรหัสไปก่อนนะครับโอเคนะครับ เมื่อผมใส่รหัสเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ รหัสจะเปลี่ยนไปนะครับ เราต้องรีบกดนะครับ ก็กดตรงนี้เลยนะครับ confirm เลยนะครับ อ่า เสร็จแล้ว เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็รอนะครับ รอแค่นะครับ เงินที่เราถอนนะครับ เข้าไปสู่กระเป๋านะครับอย่างผมก็เป็นกระเป๋า Bitkub นะครับ กระเป๋า Bitkub พอเข้าไปแล้วเราก็ค่อยไปนะครับทำการขายเป็นเงินบาทนะครับ แล้วก็โอนเข้าบัญชีนะครับ เราก็กดเงินบาทมาใช้นะครับ แค่นี้นะครับในส่วนของรายได้การเบิกถอนรายได้ของเรานะครับ เห็นไหมครับง่ายๆไม่ยากเลยนะครับ ตรงรายได้ตรงเนี้ยนะครับ รายได้ตรงเนี้ยนะครับ มันจะมาตลอดเลยนะครับหลังจากที่เรานะครับสร้างทีมงานซ้ายทีมงานขวานะครับ รายได้จงค่าจับคู่จ่ายเนี่ยนะครับ มันจะวิ่งมาตลอดเลยนะครับ ตอนนี้มันอาจจะยังไม่เยอะนะครับ อาจจะมีเราคนเดียวหรือกับทีมงานคนสองคนนะครับ แต่พอถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ ถึงจุดจุดหนึ่งที่นะครับจำนวน Account นะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาของเรามันมากพอนะครับ รายได้ตรงข้อนี้นะครับ จะวิ่งมาตลอดเวลานะครับ เราสามารถถอนได้ทั้งวันเลยนะครับ ถอนได้ทั้งวันนะครับ ตรงนี้ก็จะให้ท่านไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ในคลิปวิดีโอเรื่องของแผนรายได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็จบนะครับ คลิปวิดีโอนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันในวิดีโอต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ